สวัสดีค่ะ วันนี้แพตตี้สิพามาเบิ่งผักเนาะค่ะ ผักไฮโดรโปนิกของเรานะจ๊ะ นี่จ้า กำลังใหญ่นะจ้า กำลังสวย อันนี้ก็ butterhead นะจ๊ะ butterhead กำลังสิ พองามๆเด้อจ้ะ กำลังต้นใหญ่ นี่ค่ะ อันนี้ก็ข้างล่างนะจ๊ะ อันนี้ละพื้นที่เรามีอยู่แค่นี้นะจ๊ะ เราก็ได้ขยายได้ส่ำนี้จ้ะ นี่จ้ะ อันนี้เราก็เพาะนะจ๊ะ เราเพาะได้สี่มื้อนะจ๊ะ อันนี้ เอาลงโฟมได้สี่มื้อค่ะ ค่ะ จั่งใดก็ฝากติดตามช่อง พี เอ ที ด้วยนะคะ ช่องแพตตี้เนาะจ้า พี เอ ที เนาะจ้า นี่นะจ้า อือฮึ นี่ค่ะ แพตตี้ก็เว้าบ่ค่อยเก่งเด้อจ้า ตี้ก็เว้าบ่ค่อยเก่งก็ค่อยฝึกไปเนาะค่ะ ก็ค่อยฝึกเว้าไปกับพี่น้องเนาะจ้า นี่จ้า แพทก็เพิ่งมาเริ่มหัดปลูกได้ประมาณสองเดือนแล้วจ้ะ เริ่มเพาะ แพตตี้ก็เริ่มเพาะเม็ดวันที่ วันที่สิบมกราสองห้าหกหกเด้อจ้ะ แพตตี้เริ่มเพาะเม็ดลง ลงโฟม โฟมเพาะเลยจ้ะ นี่ค่ะ นี่ก็ได้สองเดือน ถึงสองเดือน สองเดือน ประมาณสองเดือนจ้ะ ก็เพิ่งได้เก็บครั้งแรกไปอาทิตย์ที่แล้วเนาะจ้ะ ก็เอาไปขายที่ทำงาน ก็บ่พอกันจ้ะ ก็บ่พอกัน <laughs> เป็นการตอบรับที่ดีมากเลยค่ะ ค่ะ จั่งใดก็ฝากช่อง พี เอ ที แหน่เด้อจ้า ฝากช่องแพตตี้แหน่เด้อจ้า ฝากช่อง พี เอ ที เด้อจ้า ค่ะ ฝากกดติดตามแหน่ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ